แล้วก่อนหน้า 2536 เราก็มีทีวี แล้วเราใช้ยังไงอ่ะ
ใช้ของที่อื่น
ใช้ของที่อื่น ถ้าเป็นคนรุ่นนู้นเรารู้ว่าใช้ของที่อื่นต้องรู้ว่าเราใช้ดาวเทียมของใคร ก่อนหน้า 2536 เนี่ย <laughs> ก่อน 2536 เราใช้ดาวเทียมแต่เราใช้ของประเทศเพื่อนบ้าน เราใช้ของประเทศอินโดนีเซีย ชื่อดาวเทียมปาลาป้า อินโดนีเซียนี่มีดาวเทียมประเทศแรกเลยนะของอาเซียน
นึกว่ามาเลจะมีก่อน
แล้วก็ปาลาป้าเนี่ยก็คือพูดง่ายแถบอาเซียนทั้งหมดเป็นลูกค้าปาลาป้าหมดเลย แล้วพอ 2536 บริษัทชินซัตไลท์นะก็ได้สัมปทานดาวเทียมก็ยิงไทยคมหนึ่งขึ้นไปบนวงโคจร ตอนนี้ของเราก็เริ่มพวกสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ก็เริ่มกลับมาใช้ไทยคมพูดง่ายๆเพราะว่าโดยสัญญามันก็พูดง่ายๆว่าพอเราได้วงโคจรรัฐบาลก็ให้สัญญาสัมปทานกับเอกชน เอกชนก็มีข้อแม้ว่าอะไรที่ใช้ที่อื่นอยู่พอของเราขึ้นแล้วก็กลับมาใช้ของเรา